ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้มีโอกาสมาพบกับท่าน ในหัวข้อเรื่องว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลก มีอันหนึ่งที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกให้โลกมีความสุข หรือว่าตอนที่แล้วได้พูดถึงว่าถ้าจะทดลองดู เอาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเป็นหัวหน้าในการสร้างความเจริญให้แก่เขตสถานที่ เพราะว่ารัฐบาลในสมัยถอยหลังเข้าไปประมาณ 30-40 ปี ทำมาแล้วมีผลดีสมัยนั้นโรงเรียนไม่มี มีแต่ศาลาวัด เอาเป็นสถานที่ศึกษา รัฐบาลก็ให้การช่วยเหลือ แก่วัดขอให้วัดช่วยสร้างโรงเรียน แต่ว่าให้เงินครึ่งหนึ่ง ปรากฏว่าภายในระยะ 2-3 ปีโรงเรียนประชาบาลเต็มไปหมด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนาและคนข้างวัด ต้องถือว่าคนข้างวัดแต่ออกมาจากในวัดเพราะเคยเป็นลูกศิษย์วัดมาก่อน การเป็นลูกศิษย์วัดนี้พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรค่อยๆซึมไปทีละน้อยละน้อย บางท่านไม่ได้ตั้งใจจะศึกษาแต่ว่าได้ยินได้ฟังก็พูดกันบ่อยๆจิตมันก็ซึม เวลานั้นถ้าพระสงฆ์ประกาศบอกว่าจะสร้างโรงเรียน เขาก็สับต่างคนต่างเสียสละทั้งเงินทองแล้วก็ ตลอดจนกระทั่งแรงงานมาช่วยการก่อสร้าง <coughs> ทำให้รัฐบาลเสียรัฐงบประมาณไปน้อย ควรจะสร้างโรงเรียนหนึ่งหลังก็ได้สองหลัง และยิ่งกว่านั้นก็ยังได้กำลังแก่บุคคลผู้ก่อสร้างและวัดคอยซ่อมแซมของตัวเอง อะไรจะผุอะไรจะพังก็ไม่เคยคิดที่จะไปของบประมาณจากรัฐบาล มันทรุดโทรมลงไปก็หาเงินทำกันเองสร้างกันเอง ซึ่งไม่เหมือนกับที่รัฐบาลสร้างกระเบื้องหล่นแผ่นหนึ่งก็รองบประมาณ ไม้กระดานพื้นผุแผ่นหนึ่งรองบประมาณ นี่มันเสียหายมาก แล้วก็ได้พูดไว้ในตอนท้ายในวันก่อนบอกว่าเวลาที่วัดก่อสร้างถ้าจะให้คนมาตรวจงานก็จงส่งคนขี้อายมาด้วย คนไหนไม่รู้จักอายอย่าส่งมา ส่งคนขี้อายส่งคนขี้กลัวมา ท่านผู้รับฟังอาจจะเข้าใจว่าทำไมทางพระพุทธศาสนาจึงสอนให้คนขี้อายขี้กลัว และคนประเภทนี้ถ้ามีขึ้นประเทศชาติมันจะเจริญหรือว่าจะประเทศชาติมันจะเสื่อม ก็ลองพิจารณาคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดู พระองค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสว่าจงส่งคนขี้อายมาด้วย คนขี้อายนั้นเป็นยังไง ไม่ใช่อายไม่ใช่อายดีดีนี่เขาไม่อาย พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าชาวโลกทั้งหมดจงเป็นคนอายความชั่ว แล้วก็เกรงกลัวความชั่ว ถ้าเราคิดจะฆ่าใครเขาคิดจะประทุษร้ายเขาเราก็อาย ก็ได้มีความรู้สึกว่าไอ้ชีวิตของเราเราก็รัก ถ้าใครเขาจะมาฆ่าเราเราไม่ชอบ ใครเขาจะทำร้ายเราเราไม่ชอบ ถ้าใครเขาทำอย่างนั้นเราก็ประณามเขาว่าเป็นคนเลว หาสร้างทำลายความทุกข์ให้เกิดขึ้นกับเรา เราจะหาความสุขไม่ได้ในเมื่อคนตามฆ่าตามล้างตามผลาญตามทำลายร่างกายและทำร้ายชีวิต เราเองก็จะกินไม่อิ่มนอนไม่หลับคอยหลบคอยหลีกอยู่ตลอดเวลา นี่ถ้าหากว่าเมื่อเรามีความสุขรู้สึกอย่างนี้จะเห็นว่าคนที่คิดทำร้ายเราเป็นคนเลวซะเต็มที ในเมื่อเราเห็นการกระทำของบุคคลผู้นั้นเป็นลักษณะเลว เราก็จะต้องไม่สร้างความเลวแบบนั้น เป็นอันว่าคิดประทุษร้ายฆ่าฟันทำลายล้างซึ่งกันและกันระหว่างเรากับคนอื่นเราไม่คิด ถ้าบังเอิญอารมณ์จิตมันคิดขึ้นมาคิดว่าจะทำร้ายเขาแล้วก็อายความเลวก็คิดว่าถ้าเขาจะทำเราบ้างเราไม่ชอบ นี่ถ้าเราไปทำเขาเขาจะชอบหรือเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน เมื่อต่างคนต่างคิดประทุษร้ายซึ่งกันและกันต่างคนต่างก็ไม่มีความสุขสู้เรารักกันสงสารกันไม่ได้ แล้วก็เลยอายความชั่วทางนี้เสีย อายความคิดประทุษร้ายกลายเป็นคนมือเหลือแต่ความรักความสงสารความเมตตาปราณีซึ่งกันและกัน ถ้าคนทั้งหมดมีอย่างนี้โลกจะมีความสุขและโลกจะมีความทุกข์ มีคนขี้อายอีกลักษณะหนึ่งก็คืออายความฉ้อโกง ความทุจริตคิดไม่ชอบ อย่างถนนหนทางที่เขาจะสร้างกันเนี่ย ราคามันประมาณ100 ล้านบาท เป็นราคาเต็มพอดีพอดี ถ้าเราจะเอากำไรเกินขึ้นไปกว่านั้นสัก1 บาทหรือ1 สตางค์เราก็อาย คิดว่านั่นมันเป็นอารมณ์เลวอารมณ์ร้ายของบุคคลที่มีความชั่ว เราไม่ทำ ไม่ยอมโกง ที่พูดถึงด้านการสร้างต่างๆบอกว่าถ้ารัฐบาลจะให้พระช่วย ขอให้รัฐบาลส่งคนที่จะมาตรวจงานจะมารับงานสร้างส่งคนขี้อายมา อย่างนี้ผู้พูดนี่เคยทำมาแล้ว เจอคนไม่อายขึ้นสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นขณะหนึ่ง เพราะอะไรเพราะว่า อยู่ดีๆแกก็บอกว่าเงินที่รัฐบาลส่งมาให้นั่นมันสมัยโน้นคนทำก็ตายไปแล้วจะหาว่าผีมานินทาก็ตามใจ เพราะเงินที่ก็ส่งมาแล้ว 50,000 บาทเนี่ยขอตัดไว้ 20% จะไปสร้างความเจริญที่อื่น ความจริงเงินเขาให้มาครึ่งเดียวในราคาก่อสร้างเท่านั้น แต่ก็ปรากฏว่าท่านผู้นั้นตัดเอาไปซะหลายรายการ ก็เลยต้องโต้เถียงกันเพราะว่าตามคำสั่งของกระทรวงไม่ได้บอกให้ไปซ่อมแซมที่อื่น ให้ไปสร้างความเจริญที่อื่นถ้าต้องการให้ไปขอกับกระทรวง ตอนนั้นก็มีเรื่องกันนิดหน่อยคือคนอายกับคนไม่อายก็ต้องทะเลาะกัน ผลที่สุดผู้สร้างคือคนอายคือไม่ยอมให้เงินรั่วไหลไปก็ได้มา ท่านไม่อายท่านก็เลยต้องถูกย้ายจากสถานที่เดิม ไปอยู่ที่อื่น แล้วในที่สุดก็ต้องพ้นไปจากราชการ นี่ลักษณะคนที่ไม่อายเลวนะมันมีผลเป็นอย่างนี้ พอไปอยู่ที่ใหม่เข้าก็ไม่มีใครเขาคบ เวลาที่เขาจะไปรับเงินในการสร้างโรงเรียนเขาก็ติดต่อตรงผู้ว่าราชการจังหวัด โดยส่วนใหญ่ก็ติดต่อตรงแต่กระทรวงศึกษาธิการ เป็นอันว่าเขาไม่ไว้วางใจเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เขา นี่คนขี้อายเนี่ยมันมีความดีบรรดาท่านผู้รับฟัง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าถ้าคนทั้งโลกมีความอายกัน โลกนี้จะมีความสุข พูดเท่านี้ก็เกิดความสงสัย ว่าจะมานั่งอายกันทำไม ท่านเขากล่าวเขาบอกว่าภาษิตโบราณมีว่าด้านได้อายอดอด ให้ด้านได้อายอดนี่ได้มาเพราะความด้านมันเดือดร้อน ถ้าเราได้มาเพราะความอายมันมีความสุข อย่างคนทุกคนต่างคนต่างอายความโหดร้าย ทุกคนไม่มีความโหดร้ายมีแต่คนใจดี อายความมือไว เราไม่คดไม่โกงไม่ทำลายทรัพย์สินของบุคคลอื่นให้พินาศไป ไม่ยื้อไม่แย่งไม่เอาเปรียบกันมีความรักมีความเมตตาปราณีซึ่งกันและกัน อายใจเร็วคือไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่น อายวาจาชั่วไม่โกหกพูดแต่ความเป็นจริง ไม่ใช้วาจาหยาบพูดแต่วาจาที่อ่อนหวาน ไม่ยุแยงแต่แข่งแสะให้ก็แตกร้าวกันพูดให้เกิดความสามัคคี ใช้แต่วาจาที่ดีไม่เป็นเครื่องกระทบกระเทือนใจบุคคลอื่น หรือว่าอายในการใช้สติสัมปชัญญะที่ไม่สมควร การเมาประสาทของตนให้ไร้สติสัมปชัญญะเป็นของไม่ดีอายไม่ทำอย่างนั้น ลองดูที่ว่าพระพุทธศาสนาช่วยชาวบ้านชาวโลกแล้วหรือยัง ถ้าแต่ละคนทุกคนอายแบบนี้โลกจะมีความสุขและโลกมีความทุกข์ อายความโหดร้ายเราก็เป็นคนใจดี อายความเป็นคนมือไวเราก็เป็นคนมือไม่ไวซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดคดทรยศไม่ใช่ว่าของถูกสั่งซื้อของแพง แต่ของราคาแพงนะพ่อค้าไม่ได้แต่คนสั่งเป็นคนได้ผู้รับเป็นผู้จ่าย เพื่อเอาคนกลางรวยไปคนกลางนี่จะเป็นใครก็ได้หน้ากระดาษหนังสือพิมพ์มีอยู่เยอะ มีอยู่เยอะซื้อของไม่ถูกสเปค สร้างสเปคขึ้นมาแต่เฉพาะไอ้คำว่าสเปคนี่มาอะไรก็ไม่ทราบเอาแบบแผนก็แล้วกัน ซื้อของอ้างว่าต้องมีอย่างนั้นต้องมีอย่างนี้ทั้งที่ของดีกว่านั้นราคาถูกกว่าเขาก็มี แต่ได้ก็ว่าไม่ยอมซื้อเพราะอะไรเพราะว่า ไม่ได้เงินค่าสั่ง นี่คนประเภทนี้เป็นคนประเภทไม่อายทำลายทรัพย์สินให้พินาศไป ผู้รับผู้สั่งผู้ซื้อแทนที่จะซื้อของถูกก็ไปซื้อของแพง แต่ผู้ขายจริงๆก็ไม่ได้ของแพง ได้ราคาปกติแต่ผู้สั่งเป็นคนไม่อาย อันนี้เป็นการสร้างความเจริญหรือสร้างความบรรลัยให้เกิดกับปวงชนชาวไทยหรือว่าชาวโลก ถ้าทั้งโลกถ้าโดยเฉพาะประเทศไทยก็พูดเฉพาะชาวไทย สมมติว่าเราจะซื้อขันน้ำสักลูกราคา1 บาท แต่คนกลางบอกว่าราคา1 บาท 50 สตางค์ ไอ้เงิน50 สตางค์เนี่ยสองคราวมันได้ขันลูก ถ้าไปซื้อขัน10 ลูกมันควรจะได้15 ลูกแต่ก็ได้มา10 ลูกเท่านั้น คนไม่อายแบบนี้สร้างความดีให้เกิดขึ้นแล้วสร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้น เมื่อคนไม่อายอีกประเภทหนึ่งจะเอาคนทั้งโลกเป็นทาส ความจริงสิทธิในการทำมาหากินของเขามีกันอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทั้งโลกถ้าปล่อยเขาไปอิสรภาพ ไม่ไปควบคุมเขาเกินไป เรียกว่าไม่เอารัดเอาเปรียบไม่มีคนมานั่งใช้เงินของเขาเฉยๆใช้เงินเฉยๆไม่ว่า เขาจ้างให้มาเป็นผู้บังคับบัญชาจ้างให้มาเป็นผู้ดูแล กลับเอารัดเอาเปรียบจะทำอะไรสักหน่อยก็สร้างความยุ่งสร้างความยากไม่รู้จักตน ไม่อาย ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นลูกจ้างของเขาคิดว่าเป็นนายคน เวลาจะไปติดต่อการงานตามระเบียบหน้าที่ก็หาทางบ่ายเบี่ยงด้วยประการต่างๆดีไม่ดีถ้าไม่จ่ายสตังค์ให้ใหม่นอกจากเงินเดือนก็ไม่ทำให้ ลืมว่าไอ้ตัวเองนี่เป็นลูกจ้างชาวบ้าน คนประเภทนี้สร้างความสุขให้แก่ชาวบ้านและสร้างความทุกข์ให้แก่ชาวบ้าน ที่ไม่อายก็เพราะว่าไม่มีความกตัญญูรู้คุณว่าคนที่ไปหาเขาให้ทำงานให้ คืองานที่เขาจะต้องทำมันต้องทำตามหน้าที่หน้าที่มีอยู่แล้วว่าต้องทำแบบนั้น แต่ถ้าว่าลืมไปถ้าไม่จ้างใหม่ไม่ทำให้คนประเภทนี้เป็นคนดีและเป็นคนเลวไม่รู้จักอายความชั่ว ไม่รู้ตัวอยู่ในหน้าที่อะไร บางทีสมโนครัว คนประเภทนี้มีหน้าที่เขียนการันของเขาผิด เวลาที่เขาจะย้ายสมโนครัว ก็บอกว่าการันไม่ตรงกัน กับที่เจ้าของแจ้งไปทำให้ไม่ได้ อย่างนี้ก็มีบางทีสะกดตัวเขาผิดเอานายเป็นนางนางเป็นนายซะอย่างนี้ก็มี แต่ความผิดแบบนี้คนไม่อายไม่มีความรู้สึก บอกกับเจ้าของทะเบียนเจ้าผู้ที่จะไปทำทะเบียนย้ายบอกว่าไม่ได้ผิด ต้องไปหาหลักฐานหาเหตุผลที่ไหนได้ที่ไหนกันมา สร้างความลำบากแต่ความจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าคนอย่างนี้เป็นคนไม่อาย เพราะความผิดมันเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้กระทำ ไม่ใช่เจ้าของคือบุคคลผู้แจ้งเขาไปแจ้งแล้วขิงเขาไม่ถูกกลับมาหาทางกลั่นแกล้งดีไม่ดีถ้าได้สตางค์เงียบไม่พูด อย่างนี้ก็มีที่เขาเรียกว่าคนไม่อาย และคนไม่อายอีกประเภทหนึ่งเคยพบ วันนั้นไปนั่งอยู่ด้วย มีเจ้าหน้าที่มาเรียกเจ้าของบ้านออกไป ว่าบ้านนี้ที่แจ้งในการก่อสร้างแจ้งเป็นลักษณะของบ้านเป็นเรือนไม้ไม่ใช่ตึก แต่ว่าที่อยู่นี่มันเป็นลักษณะของตึก คือใช้แผ่นปูนเรียบตีฝาแทนไม้ ท่านบอกว่าบ้านไม้ต้องเป็นบ้านไม้ถ้าว่าบ้านแผ่นปูนเรียบตีฝานี่เป็นบ้านตึกใช้ไม่ได้ผิดระเบียบต้องรื้อใหม่ไม่เช่นนั้นก็ต้องทำรายงานใหม่แต่ว่าทำไม่ได้เสร็จแล้วเพราะมันสร้าง เสร็จ พูดไปพูดมาพูดมาพูดไปเจ้าของบ้านบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับ ให้ผมจะแก้ไขจะทำใหม่ผมก็ทำไม่ได้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้ามีใครมีความชำนาญไม่ท่านช่วยให้เขาเขียนที่ให้ค่าจ้างเขา100 บาท ท่านผู้นั้นรับเงิน100 บาทไปแล้วก็หายไปเลยแต่วันหลังส่งซื้อมาบอกว่าใช้ได้ นี่ลักษณะของคนที่ไม่รู้จักอายมันเป็นอย่างนี้ เงินเดือนได้มาแล้วไอ้แผ่นเรียบกับไม้กระดานไม้กระดานที่มันหายากไฟไหม้ง่าย แต่แผ่นเรียบหาได้ง่ายแล้วก็ไฟไหม้ยากอันตรายเกิดมียากหาเรื่องเอาสตังค์แม้แต่นิดเดียวก็เอา นี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าเจ้าจงเป็นคนขี้อายอายเสียอย่าทำความชั่วแบบนี้ ถ้าคนความชั่วคนชั่วแบบนี้ไม่มีโลกจะมีความสุขและความทุกข์ โลกจะมีความเยือกเย็นและมีความเร่าร้อน เป็นอันว่าปวงประชากรก็ต่างจะมีความสุข นี่ลักษณะคนอย่างนี้ที่กล่าวมาแล้ว ทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าควรคบ คนขี้อาย แล้วก็คนขี้กลัว คนขี้กลัวนี่ไม่ใช่กลัวอำนาจราชศักดิ์กลัวความชั่ว ความชั่วอะไรหนึ่งโหดร้ายความโหดร้ายของจิต ความมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติ กลัวอาการอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นกับตน นึกว่าถ้าจะคบคนเราก็ไม่คบคนประเภทนั้น เพราะกลัวเขาจะสร้างความเดือดร้อนรวมความว่าการที่พูดมาทั้งหมด ในลักษณะของคนดี องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงแนะนำว่าสิ่งที่กลัวที่สุดอายที่สุดก็คืออายใจเราอายก็เกรงกลัวใจเรา สร้างความดีให้มันเกิดขึ้นกับใจชื่อว่าคบคนดีการคบคนอื่นดีเนี่ยมันไม่แน่เท่าคบจิตของเราดี แต่ทางต่างคนต่างมีจิตดี คือหนึ่งมีจิตมีความรักมีจิตมีความสงสาร มีจิตไม่อิจฉาริษยาบุคคลอื่นเพราะยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดี และมีจิตวางเฉยในเมื่อกฎที่ทำผิดระเบียบแบบแผนและเพื่อนทำผิดระเบียบแบบแผนจะต้องถูกลงโทษ เราก็มีอารมณ์เฉยไม่สะดุ้งสะเทือนคือไม่พลอยโกรธคนที่เขาลงโทษตามอำนาจหน้าที่ ที่มีโดยยุติธรรม นี่การคบอย่างนี้ก็ถ้าต่างคนต่างมีอารมณ์จิตเหมือนกันอย่างนี้ทั้งหมดโลกจะมีความสุขและโลกจะมีความทุกข์ ถ้าโลกนี้เต็มไปด้วยความอาย อายความชั่วเสียทุกคน เกรงกลัวผลของความชั่วเสียทุกคน ระเบียบแบบแผนกฎหมายข้อบังคับมีอย่างไรปฏิบัติตามมาอย่างนั้นเหมือนกันหมด นั้นโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ ถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎหมาย ทุกคนปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของสำนักงานที่อยู่หรือกลุ่มคณะที่อยู่ ทั้งหมดนี้ เรือนจำจะต้องสร้างไหม แล้วก็ตุลาการทั้งหมดจะต้องทำไหมจะต้องมีไหม งบประมาณของทั้งหมดในเรือนจำปีละเท่าไหร่ แล้วกรมอะไรเรือนจำนี่มันอยู่ของกรมอะไร กรมอัยการนี่ก็กรมมหาดไทยไม่รู้ว่ากรมอะไรกรมราชทัณฑ์ กรมราชทัณฑ์ทั้งกรมเนี่ยใช้เงินปีละเท่าไหร่ เงินดาวเงินเดือนไม่ต้องมีกันแล้วเลิก หรือกรมนี้ทิ้งไปเลย ข้าราชการทุกคนไม่ต้องจ้างเบี้ยเลี้ยงหรือว่าค่าผ้าผ่อนทอดสบายคนที่ติดคุกติดตารางไม่มี เพียงเท่านี้จะเห็นว่างบประมาณของประเทศชาติไม่ต้องจ่ายไปเท่าไหร่ ถ้าพูดไปยิ่งกว่านั้นถ้าคนทั้งโลกต่างคนต่างอายความชั่วกลัวความชั่วมีแต่ความดี ก็เลยไม่ต้องมีรัฐบาลไม่ต้องมีข้าราชการ ไม่ต้องมีการปกครองกันโดยใช้อำนาจในทางที่ถูกบ้างที่ผิดบ้าง ไม่ต้องมีอะไรทั้งหมดทำอะไรขึ้นมาได้ก็เป็นของตนเองทุกอย่าง ไม่ต้องมีใครมาแบ่งเอาไปใช้ ที่แบ่งไปใช้ในปีไม่น้อยมาก ที่ให้ไปแล้วยังไม่พอยังเรียกใหม่อีกก็เยอะมันมากกว่าที่ให้ไปตามกฎหมาย ถ้าทั้งโลกเป็นคนมีแต่คนขี้อายทุกคนอายหมดทุกคนกลัวหมดกลัวความชั่วอย่างนี้มันจะเกิดกับใจ อายความชั่วประเภทนี้มันจะเกิดกับใจ โลกนี้จะมีความสุขและมีความทุกข์ พระพุทธศาสนาช่วยโลกแล้วแต่มีใครบ้างหนอ ที่จะรับรองความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนา ที่โลกมีความเร่าร้อนกันอยู่ในปัจจุบันก็เพราะขาดคนอาย หาคนอายไม่ได้ ไม่มีใครจะอาย เวลานี้ไม่อายจนกระทั่งว่า แกทำทรัพย์สินขึ้นมามากเพียงใดก็ตามต้องมาให้ฉัน เอามารวมไว้ที่ฉันทั้งหมดนี่โลกที่เขามีความต้องการอย่างนี้ แล้วฉันจะแบ่งให้เธอกินเธอใช้ อย่างนี้ผู้พูดเห็นว่าหน้าด้านเกินไป แล้วคนที่เอาทรัพย์สินเขาไปรวมเข้าไว้จะแบ่งปันให้เจ้าของเขามีความสุขในขนาดไหน ในเมื่อเขามีความปรารถนาอย่างหนึ่งแล้วเราก็ให้อย่างหนึ่ง อย่างนี้มันจะมีความสุขตามความต้องการของเขาหรือ ถ้าดีจริงๆ ถ้าหากว่าใจดีจริงๆแล้วก็ทรัพย์สินของใครก็เป็นของใคร อย่าไปยื้อแย่งจะไปบีบบังคับอย่าไปคดโกงเขา ทุกคนต่างอายความชั่วกลัวความชั่วประพฤติแต่ความดี เอาจิตใจของตนเองเป็นเครื่องวัด ถ้าเราถูกกระทำเข้าอย่างนั้นเรามีความพอใจหรือไม่ถ้าเราไม่พอใจ สิ่งใดที่เราไม่พอใจในเมื่อเราถูกกระทำก็ต้องคิดว่าคนที่เขาถูกกระทำกับจากเราเขาก็ไม่พอใจเหมือนกัน นี่เห็นได้ว่าองค์สมเด็จพระทรงทันช่วยโลกแล้วแต่โลกไม่ยอมรับนับถือพระองค์ ที่ยอมรับนับถือก็น้อยเต็มที อย่างหนึ่งลักษณะของคนดีที่เราควรคบหรือเอาใจเข้าไปคบก็คือความกตัญญูรู้คุณ ความกตัญญูรู้คุณนี่มีความสำคัญ เราเป็นผู้ให้เราเป็นผู้เกื้อกูล แต่ว่าคนที่ให้ ที่เราให้เราเกื้อกูลถ้าเขาคิดคดทรยศ ไม่ซื่อสัตย์สุจริตไม่สร้างความดีตอบเราจะสะเทือนใจฉันใด นี่ถ้าหากว่าเราไปทำกับคนอื่นเขาก็เหมือนกัน ตัวอย่างถ้าเราเป็นบิดามารดาของลูก ถ้าลูกมันอกตัญญูไม่รู้คุณพ่อคุณแม่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ทำให้มันเกิดขึ้นมาก็เพราะอาศัยความสนุกในกามารมณ์ แล้วก็เมื่อโตขึ้นมาแล้วมันก็ลืมคุณท่านทำลายความดีของท่าน ไม่ยอมรับนับถือ ถ้าเราโดนเขาอย่างนี้เราจะมีความรู้สึกฉันใด เนี่ยคนอื่นเขาก็มีความรู้สึกอย่างนั้นถ้าเราเป็นเขาถ้าเขาเป็นผู้มีคุณกับเราเราไปทำอย่างนั้น คำอ้างบอกว่าพ่อแม่ไม่ตั้งใจให้เกิด นั่นไม่จริงตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเมื่อเกิดท่านก็มีความเมตตาปราณี ท่านมีความรักถ้าไม่รักจริงท่านก็ปล่อยให้ตายเมื่อยังเด็ก หรือไม่ให้การศึกษาแต่การศึกษาแล้วกลับมารู้สึกว่าท่านเป็นผู้ไม่มีคุณนี่มันเลวมาก และนอกจากนั้นก็มีคนบางพวก ที่เขายกยอปอปั้นตั้งให้เป็นใหญ่ พอไปนั่งแป้นเขากลับคิดว่าทุสร้ายบุคคลผู้มีคุณ ความรู้สึกอย่างนี้เป็นความชื่นใจของชาวโลกหรือว่าเป็นความไม่พอใจของชาวโลก พระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลใดก็ตามถ้ามีคุณกับเราแม้แต่เล็กน้อยข้าวคำเดียว ก็จงถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้มีคุณสนองคุณของท่านด้วยความสุขใจ อาการอย่างไรก็ตามถ้าเป็นความสุขใจของท่านไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎข้อบังคับไม่ผิดระเบียบประเพณี เราทำทุกอย่างอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีกล่าวว่าเป็นปัจจัยให้โลกเป็นสุข อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี